มาหวัดดีกันช่วงบ่ายๆนะคะ ลูกค้านะคะ วันนี้เรามาเจอกันกับเครื่องไม้สักทองเก่านะคะ ความยาวจะอยู่ที่ 17 ศอก 16 ศอก 15 ศอก 13 ศอก 11 ศอกกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ยาวมากๆเลยนะคะ ลูกค้ายาวไปยันนู่นเลยนะคะโอ้โหจะสุดร้านนิชาอยู่แล้วนะคะสำหรับความยาวนะคะ ความหนาเรามาดูกันนะคะสำหรับความหนานะคะ ความหนาก็อยู่ตั้งแต่นี่เลยนะคะ4 เซนนะคะ3 เซนครึ่ง อย่างนี้นะคะ ลูกค้านะสำหรับความหนานะคะ ชุดนี้ มีทั้งหมด 18 ตัวนะคะ ลูกค้านะ สลับหน้า6นะคะ18 ตัวยาวๆกันเลยนะคะ ยาวสุดอยู่ที่17 ศอกโอ้ ยาวมากนะคะ ลูกค้านะ ยาวยัน8 เมตร8 เมตร 50นะคะ ลูกค้านะ ถ้านับเป็นเมตรนะคะ นี่นะคะ คือหน้าไม้นะคะ ลูกค้า หน้าไม้ตัวนี้นิชาจะปรับใส่ให้เป็นบางตัวนะคะ นี่นะคะ หน้าไม้นะคะ ไม้สักทองของเรานะคะ สวยๆกันเลยนะคะสำหรับ ชุดนี้ทั้งหมดจะมีอยู่ที่234 ศอกนะคะ ลูกค้า จริงๆแล้วชุดนี้เราจะขายกันอยู่ที่ศอกละ130นะคะสำหรับหน้า6นะคะ ลูกค้า130จริงๆเราจะเป็นเงินอยู่ที่ 32,760 บาทนะคะ แต่วันนี้เราไม่ขายนะลูกค้านะ เรามาจัดโปรกันจัดโปรขายถูกกันเลยนะคะ ลูกค้า จัดโปรขายถูกกันอยู่ที่ 28,000นะคะ ลูกค้ารีบมาจัดเลยนะคะสำหรับชุดนี้ 28,000 เท่ากับ ลูกค้าจะซื้อแค่ศอกละ119 บาทนะคะลูกค้าโอ้โห ร้านอื่นเขามีแต่ ขึ้นนะคะ ลูกค้าร้านอื่นจะขึ้นตลอดนะคะสำหรับไม้นะคะ ร้านนิชามีแต่ลงนะคะ น่าจะมีแต่นิชาเจ้าเดียวนะที่จะลงไม้สักอยู่ตลอดเวลาขายแต่โปรนะคะ ลูกค้า มาจัดโปรให้ลูกค้าตลอดเลยนะคะสำหรับ18 ตัวนี้สวยๆอย่างนี้นะคะเรามาไล่ดูกันเลยนะคะ ลูกค้านะ ความสวยงามนะคะ นี่นะคะ อันนี้นิชาจะเปิดหน้าไม้อยู่ประมาณไม่กี่แผ่นนะคะ ที่จะเปิดหน้าไม้ให้ดูนะคะ นี่นะคะลวดลายสวยๆเลยเวลาเปิดหน้าไม้แล้วเขาจะสวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้า มา เรามาดูความยาวนะคะ นี่นะคะ ความยาว ไปยันนู่นเลยนะคะ ลูกค้า นี่ดูความยาวกับความสวยของเขานะคะ ช่วงข้างๆนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ นี่นะคะ เรายาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ลูกค้า มาเรามาดูความยาวสุดกันเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ลูกค้า นี่ยาวสุดกันอยู่ถึงนี่นะคะ ไปยัน หน้าร้านเลยนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ ความยาวแล้วก็ความสวยช่วงข้างนะคะ มาดูกันนะคะ ลูกค้านี่นะคะ ชุดนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 18 ตัวนะคะ ความหนาก็ เกือบ4 เซนกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับความหนานะคะของชุดนี้นะ ความงาม เวลาเปิดหน้าไม้แล้ว ความงามจะอยู่ประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้านี่นะคะลวดลายของสักทองนะคะ เห็นแล้วที่ไหนเราก็จำได้สำหรับลวดลายสักทองนะคะนะ สำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบสักนะคะ นี่นะคะโอ้โหลายเขาแบบ ตาตึงใจมากๆเลยนะคะสำหรับลวดลายไม้นะคะ สำหรับลูกค้าที่ชื่นชอบ ลายไม้ต่างๆนะคะ ไม้ทุกไม้จะลวดลายเขาจะสวยทุกๆไม้เลยนะคะ ลูกค้า แล้วแต่ลูกค้าจะชอบลวดลายไม้อะไรนะคะ ส่วนไม้สักจะเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะแพงนะคะ แพงกว่าทุกไม้นะคะ เพราะเขาเป็นไม้ที่ทนมากๆเลยนะคะ ถึงเขาจะจัดอยู่ในไม้ประเภทเนื้ออ่อนนะคะ ลูกค้านะ แต่เขาจะแข็งแรงมากๆตรงที่ว่า ปลวกไม่กินนะคะ แล้วก็อยู่ได้นานคงทนนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะสำหรับลายสวยๆเลยนะคะ ลูกค้านะ เรามาจัดโปรกันแค่ 28,000นะคะ ลูกค้านะ มา รีบเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับราคานี้นะคะ จัดได้จัดเลยนะคะ ลูกค้านะ18 ตัวกับไม้ที่ว่าสวยๆแล้วก็ยาวๆแบบนี้นะคะ ลูกค้านะ หายากมากๆนะคะ ไม้เครื่องสัก ลูกค้าต้องการยาวๆจะค่อนข้างจะ หายากนะคะ ชุดนี้ จัดได้จัดเลยนะคะ กับราคานี้นะคะโอ้โหถูกมาก ราคานี้นิชาไม่รวมส่งนะคะ ลูกค้านะ ระยะทางค่าส่งก็ตามพิกัด ของลูกค้านะคะ แล้วเราค่อยเช็คกันนะคะว่า ระยะทางส่งจะเป็นเงินเท่าไหร่นะคะ ลูกค้านะ จัดได้จัดเลยนะคะ ลูกค้าโทรมาหานิชาได้นะคะ 0640071199 เบอร์เดิมนะคะ ลูกค้า ชุดนี้จะมีอยู่234 ศอกนะคะ ลูกค้า 18 ตัวนะคะ สวยๆเลยนะคะ เรามาจัดโปรกันแค่ 28,000นะคะ โอ้โห เยอะอยู่เยอะอยู่นะคะ ถูกมากๆนะคะ ลูกค้าจัดเลยนะคะ ลูกค้า ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ ลูกค้า